สวัสดีครับ ผมนายรัฐพงษ์แสงสว่าง ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับงานรับเหมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ประมาณ แปด ปีแล้วครับ งานโซลาร์เซลล์ของผมส่วนใหญ่ที่รับก็คือจะเป็นงานบนที่สูง คือติดตั้งบนหลังคาบ้านโรงงานอุตสาหกรรมหรือห้างสรรพสินค้าเป็นหลักนะครับ จริงๆมันเริ่มจากว่า เปลี่ยนจาก ช่วงมีสายมาเป็นไร้สาย ผมก็ยังไม่ได้รู้จักคำว่ามิลวอกี้หรอกครับ ผมก็เลยมองหาเครื่องมือไร้สายที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ จนได้ได้ไปเดินที่ Hardware House ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ก็เลยมองทำไมแบรนด์นี้สะดุดตา ก็เลย กลับมา search หาข้อมูลว่าอันนี้คือแบรนด์อะไรอะไร ตอนที่เห็นมิลวอกี้ครั้งแรกก็รู้สึกชอบนะครับ ดีไซน์สวยแล้วก็ น่าใช้ แล้วก็มองว่ามีผลิตภัณฑ์มีตัวเลือกหลาย ๆ ตัวให้เราเลือกใช้ได้ครับ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ช่างก็ชอบเวลาเขาขึ้นที่สูงอะครับ เขาก็มองว่าเออแบตก้อนเดียวเนี่ยจริงๆอยู่ได้ทั้งวันเลย ของมิลวอกี้เองเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันหลากหลายรุ่นในแบตก้อนเดียวในในในตระกูลอย่างเช่น เอ็ม สิบแปด นี่ครับ แล้วก็บริการหลังการขายดี มีอะไหล่ มีศูนย์ที่ชัดเจน มีเราสามารถเลือกซื้อได้ครับ ไม่ว่าเราจะไปจังหวัดไหน ปัจจุบันเริ่มเริ่มมีศูนย์ให้เราเลือกซื้อเยอะเยอะขึ้นครับ ถ้าเรามีเครื่องมือแล้ว เราไม่มีแพ็คเอาท์อ่ะ การขนย้ายมันค่อนข้างที่จะลำบาก ของเขาสามารถต่อได้กันด้วยชิ้น กันน้ำด้วย แล้วก็ความแข็งแรงก็ใช้ได้เลยครับ เคยไปทำงานในหมู่แบบงานตึกสูงเนี้ย บางทีเราต้องยกของอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะหนัก แล้วมันเสียกำลังในการทำงาน ถ้าเรามีพวกเซ็ตแพ็คเอาท์เราก็ลากไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องยก ไม่เหนื่อย
แต่งงานกันมานานประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปีครับ
ก็ ปกติก็คือให้ซื้อตลอด คิดว่าสามีแล้วนะคะเหมือนพัดลมของมิลวอกี้ค่ะ เพราะว่าเราร้อนเขาก็ ทำให้เราเย็นได้ เนื่องในวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ขอให้แฟนคลับมิลวอกี้ค่ะ และก็ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ